แก้วขอนแก่น หลวงพ่อทันใจโปรดทำล้างคุณฝั่งไว้ดอกไม้จีน รับดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วจะกราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อ
วัดนี้สวยมาก ขับรถมาเห็นวัดสีขาวแบบเด่นสง่าแต่ไกลเลย แต่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าวัดอะไรนะ แต่คิดว่าเฮ้ยมันสวยต้องแวะอ่ะ อืม อืม วัดเป็นรูปเรือ อย่างสวยอะค่ะ โบสถ์ที่นี่
มียี่ห้อเราไหมนะ
ไม่มี Coleman Kodiak ดี โอ ดี ติดต่อลงทะเบียนด้านใน แต่กินเนื้อมาร์เก็ต ไหนอะ ด้านไหน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม Information สรุปเราต้องขับรถเข้ามาอีกเด้
โอ้มีโคดีแอกด้วย
อ
โคดีแอก แต่ละเต็นท์ไม่ธรรมดา
นี่ มาถึงแล้วกระต่ายกินเนื้อ นี่เป็นลานพระจันทร์ เรามาดูที่กางเต็นท์กันก่อนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะกางตรงไหนดี ตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเยอะไหม ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานกระต่ายกินเนื้อนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้ tent เรา นี่ tent เรา ทางนู้น tent เพื่อนบ้าน ก็จะมีฝั่งนี้ tent เพื่อนบ้านจ้า หญ้าสีเขียวสวยมาก หญ้าสีเขียวแบบนุ่มมากเลยทุกคน วันนี้พี่เขาบอกว่าจะมีมากางทั้งหมดประมาณสามสิบคนนะ แต่ว่าไม่รู้จำนวน tent ว่าจะกี่ tent เพราะว่าตอนที่พี่เขาบอกว่าวันนี้มีสามสิบคน เราก็แค่ถามว่าสามสิบคนเนี่ยคือเป็นคนหรือเป็น tent พี่เขาบอกว่าเป็นคน อืม ลานนับดาว คืนนี้ไม่น่าจะเห็นดาว แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำของลานนับดาวนะคะทุกคน อ๋อ ข้างๆห้องน้ำนะคะ ก็จะมีที่ล้างจานนี้ จริงๆอะตอนแรกอะเราอะจะลงไปกางที่ลานพระจันทร์ แต่ว่าพอลงไปถึงแล้วอะคือเขากั้นเชือกเอาไว้ว่าเป็นส่วน ที่กำลัง เอ่อบำรุงใหม่ไม่ให้กาง เพราะว่าเพิ่งปลูกหญ้าใหม่ยังไม่ให้กาง ก็เลยอดเลย จริงๆลานพระจันทร์ข้างล่างอะเห็นโค้งน้ำสวยมาก แต่ไม่เป็นไร เรา อ๋อ แล้วที่ อืม ตัดสินใจไม่กางข้างล่างด้วย เพราะว่า กับห้องน้ำก็เดินไกลนิดนึง แล้วก็ ไม่มีเพื่อนกาง เพราะตอนเนี้ย tent ที่มาทั้งหมดอะคือกางอยู่ข้างบนทั้งหมดเลย ยังไม่มีใครลงไปกางที่ลานกระต่ายหรือลานพระจันทร์ อันนี้จะเป็นจุดลงทะเบียน กระต่ายกินเนื้อจุดลงทะเบียน โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู ลานกระต่ายข้างล่าง จากลานนับดาวเมื่อกี้นะ พอเดินลงมาที่ผ่านจุดลงทะเบียนอ่ะ ก็จะมาเจอจุดจอดรถ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถของลานกระต่ายกับลานพระจันทร์นะคะ ทุกคน เดินเลยมาอีกนิดนึงก็จะมี ห้องน้ำ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำของลานกระต่าย ส่วน ฝั่งขวามือจะเป็นห้องน้ำของ ลานพระจันทร์ อ่ะ อันนี้มี ที่เล่นของเล่นเด็กด้วย อืม มีของเล่นเด็กให้เล่นด้วย ก็ ตรงนี้จะเป็นส่วนของลานกระต่าย นู่นฝั่งตรงนู้นจะมี ที่ล้างจานอยู่นะ ตรงนู้นที่ล้างจานของลานกระต่าย ลานกระต่ายมันจะแบบว่าเห็นน้ำด้านล่างนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ใช่แบบแม่น้ำใหญ่ๆอ่ะ อืม เนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูป้าย อันนี้คือลานกระต่าย คือหญ้าสวยมากเลยนะทุกคน ถ้าลานข้างบน เต็มอ่ะ มากางตรงนี้ก็ สวย อืม แต่แค่จะไม่ค่อยเห็นน้ำเท่านั้น เดี๋ยวเราพาไปดู ลานพระจันทร์ต่อ ตรงนี้ลานพระจันทร์ นี่เห็นไหม เชือกกั้นเต็มเลย ตรงนี้เขายังไม่ให้กางจ้า ลานพระจันทร์จะมีที่ล้างจานอยู่ข้างบนนู้น นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เห็นไหมอะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นนั่นแหละ แต่ห้องน้ำก็คืออยู่ตรงนู้นที่เราชี้ ที่เราให้ดู ก็คือว่าเดินไกลอยู่นะ อืม อืม เห็นไหม เชือกเต็มเลย คือเขา ยังไม่ให้กางเนาะ แต่ว่าตรงไหน ตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตรงส่วนนี้คือกางได้ เพราะไม่มีเชือกล้อมรอบ อืม แล้วก็ตรง อ้อ มีตรงนี้ ด้านล่าง ด้านล่างที่กางได้ แต่ว่าเราของเยอะเลยไม่กางเนาะ อันนี้ด้านล่าง กางได้ จริงๆมุมที่เราอยากกางอ่ะ คือมุมนี้ ตรงนี้คือจริงๆเราอยากกางตรงนี้ เพราะมันจะเห็น น้ำทั้งสองฝั่งเลย เห็นแบบใกล้ๆชัดๆอ่ะ แต่ว่ากางไม่ได้ก็อดไปเนาะ แล้วเราก็ว่ามีจุดนี้ที่สวย ตรงชิงช้ากับต้นจามจุรี อย่างเงี้ย ชิงช้ากับต้นจามจุรีเราว่าสวยดีนะ อย่างที่บอกถ้าข้างบนเต็ม หรือว่าถ้าใครแบบไม่ได้สนใจที่จะต้องเห็นแม่น้ำอ่ะ แล้วว่ากางตรงนี้ก็โอเคสวยดี อืม สวยสวยสวย แต่พอดีเราอยากเห็นแม่น้ำ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีเพื่อน ก็เลยกางข้างบน นี่เราก็พา พามาเดินเล่น เผื่อเพื่อนๆจะงงว่า เอ๊ะ มันมีกี่ลาน มันมีตรงไหนบ้าง เพราะเมื่อกี้เราเข้ามาเราก็งงๆนิดนึง อ๋อ เราสั่งหมูกระทะที่นี่ด้วยนะ ชุดละ สี่ร้อยบาท ไม่รวมเตานะ ค่าเช่าเตา หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่ามัดจำเตาอีก ห้าร้อยบาท รวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งพัน บาท แต่ตอนเอาเตาไปคืนก็คือได้คืน ห้าร้อย บาทค่ามัดจำ เพราะฉะนั้นค่าหมูกระทะทั้งหมดก็คือ ห้าร้อย บาท นั่นแหละ งงไหม ไม่งงเนาะ อ้อ เราอ่ะ จองมาที่นี่ก่อนวันที่หนึ่งกุมภา ก็เลยได้ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท แต่เห็นในเพจแจ้งว่าหลังจากวันที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขึ้นไปจะเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งไม่แน่ใจนะว่าเพิ่มหรือยัง ยังไงลองไปติดตามในเพจดูอีกทีหนึ่งเนอะอันนี้จ่ายค่าน้ำแข็งค่าน้ำรวมกันเลยได้ไหมคะ จ่าย อันนี้คือน้ำแข็งนะ บริการตัวเอง ตักเลย ตักเท่าไหร่ก็ได้ ที่ถุงพลาสติกใส่พอ ถุงละยี่สิบบาท ถ้ามาตักกับน้ำแข็งก็ตักเสร็จก็หยอดเงินใส่ในกระปุกได้เลย ยี่สิบบาทนะจ๊ะทุกคน แต่พอดีเราไม่มี ยี่สิบบาทแล้วเราก็ซื้อพวกน้ำด้วย ก็เลยให้พี่เขาคิดตังค์ให้ โอเค กลับ tent กันดีกว่า ไป เดี๋ยวห้าโมงค่อยมาเอาหมูกระทะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายหมูกระทะให้ดูนะจ๊ะทุกคนอันนี้เป็นหมูเซตหมูกระทะของที่นี่นะคะ ก็จะมีให้ผักหนึ่งกล่อง หมูสองกล่อง สามชนิด น้ำจิ้มหนึ่งขวด แล้วก็มีน้ำซุปให้หนึ่งถุง มีไข่หนึ่งฟอง ก็แต่ว่าที่นี่ไม่มี จานชามช้อนส้อมให้นะ ถ้าใครจะมากินหมูกระทะที่นี่ต้องเตรียมจานชามช้อนส้อมมาเองด้วยเด้อ อันนี้ขอยืมน้องเขามา <laughs> คือหิวแล้ว พอดีว่ามันฝนตกอ่ะ คือมันฝนตกตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วแหละ จริงๆเราจะกินหมูกระทะตั้งแต่ห้าโมงเย็น แต่ว่าฝนมันตกแรงมาก เพิ่งจะซาซาเกือบตอนหนึ่งทุ่มอ่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่ามากินตรง จุดเช็คอินเลยดีกว่า กินที่ tent ไม่ไม่โอเคแล้วล่ะ ทุ่มกว่าละ ฝนก็ยังตกอยู่ นั่นแหละทุกคนเรามากินกันที่นี่จ้า ฮัลโหลทุกคน เสียงไม่มี Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ข้าวเช้าของเราก็คือก๋วยจั๊บยวนนะคะ เราจะบอกว่าที่เนี่ย น้องทากุ น้องทากอะเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีน้องหนอนด้วย ถ้าใครที่กลัวทากอะมาที่นี่ก็ เตรียมอุปกรณ์กันทากมาดีๆนะคะ เพราะเมื่อคืนนะเราตื่นมาตอนประมาณตีสามมั้ง เราเห็นน้องทากตัวเบ้อเริ่มเลย กำลังปีน tent เราอยู่ ดีนะที่มันไม่ทำ tent เราเป็นรู น่ากินมากหมูน้ำตก